เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการฮอนไทยระดับโลกนะครับ EP ที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองอะไรกันครับ เราจะมาทดลองนี่ฮะ แพทใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งก็คือแพท 4.0.7 นั่นเองนี่นะครับ ซึ่ง GM ก็มีการประกาศไปแล้วนะครับใน Hero Demented Shaman นะฮะกับ w i s l a y e r ครับ แต่ว่ายังมีอีกเยอะครับที่ GM ยังไม่บอกนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดคุยและทดลองกันไปด้วยกันนะฮะในคลิปนี้นั่นเอง สิ่งที่ GM ยังไม่บอกนะครับ นี่เลยฮะ Dragonic ครับ skill 1โดนปรับลงไปนะฮะ เขาบอกว่า Radius and Cast Range Indicator has been reduced ก็คือ skill มันจะแคบลงนะครับ อันนี้คือ patch เก่านะครับ ผมไม่ได้มาจากโลกอนาคตนะฮะอันนี้คือ patch เก่านะครับ skill มันจะกว้างนะเห็นไหมครับ สีเขียวๆเนี่ยฮะ skill มันจะกว้างขึ้น map ครึ่ง map เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้มันจะแคบลงหน่อยฮะ ใน patch หน้านะครับ skill ต่อไปฮะ Dragonic Defense นะฮะ Cooldown will now begin after Dragonic land at his destination มันแปลว่า cooldown เนี่ยจะเริ่มนับตั้งแต่มังกรลงสู่พื้นดินครับผม ซึ่ง patch เก่าเนี่ย cooldown มันจะนับทันทีที่มังกรบินนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ดูตรง skill นะครับ skill มังกรนะฮะ กดฟึบนี่ฮะ มันจะนับทันทีนะครับ 10 9 8 7 6 5 นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า patch ใหม่เนี่ย เขาจะนับเมื่อบินลงฮะ เมื่อบินลงจอดนะครับ เขาจะนับตอนนี้นะฮะ เนี่ยมันจะไม่นับเลยนะครับ มันจะนับตอนลงจอดครับฟึบตึงแล้วก็จะค่อยนับนะครับ 10 9 8 7 นะฮะ ก็จะทำให้บินไปนู่นไปนี่ได้ช้าลงนะฮะ ฟาร์มช้าลงอีกหน่อยนั่นเอง ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเกี่ยวกับ Staff of Master ฮะ Staff of Master Cooldown increase from 10 second to 15 second นะครับ ก็คือ cooldown เนี่ยตอนเนี้ย10 วินะครับ skill เออนี่อย่าไปยิงเขาสิลูกเอ้ย skill 2เนี่ย cooldown ตอนนี้ 10 วินะครับผม เดี๋ยว skill 2เนี่ยมันจะเพิ่มจาก 10 วิเป็น 15 วิครับ ตอนที่มีคาถาฟ้านะฮะโดนทุก skill <laughs> คาถาฟ้าก็ยังโดนนะฮะ โอเค damage reduce state duration on self decrease from 8 ถึง 6 ก็คือเวลามังกรเนี่ย เวลาบินลงแล้วนะครับ เขาจะมี skill พิเศษขึ้นมาล้อมรอบตัวฮะ เดี๋ยวดูนะครับฟึบเนี่ยฮะ เราจะมีวงกลมฟ้าๆนะครับ ล้อมรอบตัวเรา มันคือทำให้เราเนี่ยได้รับความเสียหายน้อยลงนะครับ หรือว่าเราจะสามารถแทงได้ดีขึ้นนั่นเอง เนี่ยฮะ จาก 8 วิ ตรงนี้จะเหลือแค่ 6 วินะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะ 8 นี่ครับ ดูตรงนี้นะครับ 5 4 3 2 1 ต่อไปฮะ ดอกจันที่2เนี่ยเป็นของตัวเองนะครับ ดอกจันที่3เนี่ยเป็นของสิ่งปลูกสร้างครับ จะลดจาก 16 เหลือ 12 วินะครับ สิ่งปลูกสร้างเดี๋ยวดูนะครับ เฮ้ย ผิดแล้ว ไปนู้นแทนกันแล้วกันนะฮะ ฟึบนี่ฮะ สิ่งปลูกสร้างก็จะได้กลมๆรอบๆเหมือนกันนะครับ ก็ สามารถลด damage ของศัตรูได้เหมือนกัน ก็คือศัตรูจะตีป้อมเราเบาลงนั่นเองนะครับ สังเกตว่าจะอยู่นานมากนะครับ มันอยู่ 16 วิครับ patch นี้ แต่ patch หน้ามันจะเหลือแค่ 12 วิฮะ ทำให้ทีมตรงข้ามเนี่ย ตีป้อมเราได้ยากขึ้นนะครับผม โอเค ไปดู skill ต่อไปฮะ Duration lower from 20 to 15 วิ ก็คือ ulti เนี่ย ตอนแรกเนี่ย ไปยิงเขาทำไมล่ะลูกเอ้ย ulti เนี่ย patch นี้นะครับ จะอยู่เป็นเวลา 20 วิครับ ไอ้ภูเขาไฟเนี่ยฮะ แต่ผมอวตารนี้มันจะกลายเป็นยานอวกาศนะฮะ ไอ้ภูเขาไฟเนี้ย patch เก่าจะอยู่ 20 วินะครับ แต่ว่า patch ใหม่เนี่ยจะลดลงนะครับ เหลือแค่ 15 วิเท่านั้นฮะ โดนมาทุก skill ครับผม แต่ว่า ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนปรับมาเพื่อปลอบใจอ่ะ แต่ว่า attack frequency ก็คือความเร็วของการโจมตีนะครับ จะลดลง เขาเรียกว่า cooldown การโจมตีลดลงจาก 2.5 เหลือ 2 หมายความว่าจะตีเร็วขึ้นนะครับ cooldown ลดลงหมายความว่าตีเร็วขึ้นงงไหมฮะ ตอนแรกใช้เวลาตีหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลา 2.5 วิ กว่าจะตีได้ครั้งหนึ่ง 2.5 วิ ตีได้ครั้งหนึ่ง 2.5 วิตีได้ครั้งหนึ่ง มันจะลดเหลือแค่ 2 วิฮะ 2 วิตีครั้งหนึ่ง 2 วิตีครั้งหนึ่ง ก็คือ volcano ของเราภูเขาไฟของเราเนี่ยจะตีเร็วขึ้นนะฮะ โอเค ไปดูตัวอื่นกันบ้างมี Demented Shaman นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ulti cooldown เพิ่มขึ้นนะครับ จาก 15 วิเป็น 30 วิ แต่อ่านแล้วก็งงๆ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ เดี๋ยวไปดูภาษาไทยกันก่อนดีกว่าเขาอธิบายไว้ว่ายังไงนะฮะ เขาอธิบายไว้ว่าหาก Unbreakable ถูกลบล้างโดยยังไม่ ทันแสดงผล Unbreakable จะติด cooldown 30 วิ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่คือ Demented Shaman นะครับ กด ulti ใส่เพื่อน ฟึบ สังเกตที่ cooldown ตรงนี้ไว้นะครับ จ้องไว้เลยนะฮะ 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ฟึบ แล้วมันก็จะ cooldown 15 วิใหม่นะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ cooldown เนี้ย มันจะเปลี่ยนจาก 15 วิเป็น 30 วิฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่ได้ใช้ Unbreakable นะครับ ก็คือไม่โดนอะไรทำให้ตายนั่นเอง นะฮะ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ ต่อไปเป็น Witch Slayer ครับ มันเยอะนะ มันดูงง เอาเป็นว่า skill หนึ่งเนี่ย stun นานขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ stun นานขึ้น แล้วก็ skill Hex เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น patch นี้นะครับ เดี๋ยวนะ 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 เขาบอกว่า duration change from 1.25 เป็น 2 วิ แปลว่า Hex นานขึ้นถูกต้องไหมครับ แล้วก็ cooldown นะฮะ cooldown เพิ่มขึ้นในเวลแรก ๆ จาก 13 วิเป็น 25 วิ แล้วก็มา 13 วิเท่าเดิมตอนเลเวล 4 นะฮะ เป็นอย่างนั้นปึ๊บ โอเค แต่ว่าทำไมมันขึ้นเป็น 2 วินาทีวะ หรือว่ามันเป็นบั๊กฮะ เดี๋ยวนะ 35 36 37 ขออีกรอบหนึ่งเฮ้ย เอ้า patch นี้ก็ 2 วิอยู่แล้วนี่ บ้าเอ้ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆฮะ หรือว่าอัปเดต patch แล้วเหรอ นี่ผมมาจากโลกแห่งอนาคตเหรอฮะ นี่เขาบอกว่าระยะเวลาเปลี่ยนแปลงจาก 1.25 เป็น 2 วินะ หรือว่าเป็นบั๊ก ไม่รู้เหมือนกันฮะ เอาเป็นว่าข้ามไปก็แล้วกัน ไปเคลียร์กับ GM เอาเองนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ ตรงนี้ผมแอบเห็นแบบไอ้นี่อย่าไปทำลายเขาสิเพื่อน ตรงนี้ผมเห็นแวบๆนะครับว่านี่เลยฮะ 25% โบนัส Go Sale From วันที่ 13 ถึง 17 นะฮะ ก็คืออาจจะมีคูณโกฮะ แต่ว่าบวกแค่ 25%เองอ่ะ ไม่บวกน้อยจังเลยอ่ะ ตอนปีใหม่รู้สึกจะบวก 50% นะฮะ แล้วก็รู้สึกงาน GSL จะบวก 30% แต่ว่างานสงกรานต์เราบวกแค่ 25% เองครับผม เสียใจว่ะ โอเค ต่อไป มาดูอวตารกันบ้างครับ มีอะไรบ้าง มีอวตารสงกรานต์กินเนกนะฮะ แล้วก็สงกรานต์เชลช็อกครับผม แล้วก็สงกรานต์มิสเลเยอร์ อุ้ยผมอยากได้สงกรานต์เชลช็อกก็อยากเห็นน่ะ หน้าตาน่ารักมากนะครับ น่าจะเฟี้ยวฟ้าวเลยล่ะ โอเค แล้วก็นี่เลย เสียงมิคุนะฮะ น่าจะมาแน่นอนแล้วครับผม New Announcer Pack มิคุ Announcer นะฮะ มิคุก็เป็นการ์ตูน <laughs> การ์ตูนอะไรหรอ การ์ตูนนะครับ ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะฮะ ก็ใครมีตังก็ซื้อกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยาจกนะครับ อาจจะไม่ได้ซื้อนะฮะ โอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างครับที่ผมภูมิใจนำเสนอมาก ซึ่งผม รอให้มันมานานมากๆแล้วครับ ก็คือ Web Shot can now be properly toggled on or off by double activating it คืออะไรครับ ผมคิดว่านะฮะ คิดว่า น่าจะเป็น Q เนี่ย ตอนเนี้ย ต้องกดคลิกขวาใช่ไหมฮะ นี่ฮะ มันถึงจะ ยิงเป็นแบบว่า ยิงแมงมุมออกไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่คลิกขวาไว้เนี่ย มันก็จะยิงธรรมดาครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ เราต้องกด Q เองเนี่ย กด Q เองนะครับ ถึงจะยิงแมงมุมไป หรือว่าคลิกขวาที่ skill นะครับ ถึงจะยิงแมงมุมออกไป แต่ว่า ต่อไปนะครับ เราจะไม่ต้องคลิกเอื้อมมือไปคลิกขวาต่อไปครับ เพียงแค่เรากด Q 2 ครั้งนะครับ กด Q 2 ครั้งแบบนี้นะครับ จึ๊กจึ๊กนี่ จึ๊กจึ๊ก เนี่ย patch นี้มันทำไม่ได้นะครับ ซึ่ง patch ก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันทำได้ ผมทำอยู่นะ patch ก่อนน่ะ ใครเล่น patch ก่อนๆแล้วเคยทำได้นะครับ ช่วยยืนยันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่ผมมั่นใจมากว่า patch ก่อนๆมันทำได้แล้วมันเอาออกไปตอน 4.0 ครับผม เนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ ผมลองตัวได้ไหม แป๊บนะ ขอลองอะไรสนุกสนุก ไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยว เอาไปแล้วกัน โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็หวังว่าจะได้อะไรไป ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ บ๊ายบาย